โอเคครับ ข้อสามนะครับ อันนี้เป็นข้อสามหน้าที่ สามสิบสาม นะฮะ ข้อสามหน้าสามสิบสามเนี่ยจะไปตรงกับไอ้แบบฝึกหัดที่เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ข้อที่ สามสิบสี่ นะ ข้อสามสิบสี่ นะครับ สำหรับข้อนี้บอกว่าหม้อตุ๋นไฟฟ้าหม้อหนึ่งมีความต้านทาน ห้าสิบ โอห์ม และก็ไม่สามารถใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้โดยตรงต้องใช้หม้อแปลงชนิดแปลงลง นะครับ ถ้าหม้อแปลงที่ใช้มีความต้านทานของขดลวดปฐมภูมิน้อยมากๆนะ แต่ความต้านทานของในฝั่งทุติยภูมิเนี่ยเป็น ห้า โอห์ม แล้วก็มีขดลวดปฐมภูมิ เอ็น หนึ่ง นะครับ เป็น สองร้อย เอ็น หนึ่ง แล้วก็ทุติยภูมิเป็น เอ็น สอง หนึ่งร้อย รอบนะครับ โจทย์ถามว่ากำลังไฟฟ้าของหม้อตุ๋นนี้มีค่าเท่าไหร่ นะฮะ ก็มาดูตัวแปรก่อนนะฮะ มาเริ่มที่ตรงด้านบนนะครับ โจทย์บอกว่าหม้อตุ๋นมีความต้านทาน ห้าสิบ โอห์ม แสดงว่านี่คือ อาร์ ของหม้อตุ๋น โอเค ทีนี้พอเราใช้หม้อแปลงแปลงเนี่ย หม้อแปลงก็ต้องเสียบเข้ากับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าไอ้ฝั่ง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่เป็น วี หนึ่ง นะฮะ เป็นชนิดแปลงลงเนี่ย V ที่ออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็น วี สอง นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาหาว่า วี สอง เป็นเท่าไหร่ แล้วก็ให้ความต้านทานของขดลวดทุติยภูมิมา ห้า โอห์ม อันนี้ก็คือค่า R ของ ฝั่งขดลวดหม้อแปลง ทีนี้อ่านโจทย์แล้วก็ลองวาดรูปดูก่อนนะครับ แล้วก็มาวาดหม้อแปลงกันอย่างคร่าวๆ นะหม้อแปลงบริเวณแกนกลางก็จะเป็น แกนลวดนะครับ ลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยม นะมี เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีขดลวด ปฐมภูมินะฮะ ขดลวดปฐมภูมิ นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็น วี หนึ่ง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นโจทย์บอกว่า เอ็น สอง เท่ากับ หนึ่งร้อย รอบ เพราะฉะนั้นจะมีจำนวนรอบ น้อยกว่าฝั่งซ้ายมือนะครับ นะเพราะฉะนั้นเขียนประมาณนี้พอนะครับ โอเค แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้เนี่ยมี ความต้านทานเป็น ห้า โอห์มนะฮะ ก็เสมือนกับว่ามีตัวต้านทานอยู่ตรงนี้ ห้า โอห์ม นะครับ แล้วตรงนี้ก็ต่อเข้าไปกับหม้อตุ๋นนะฮะ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อตุ๋น นะฮะ หม้อตุ๋นเนี่ยมีความต้านทาน ห้าสิบ โอห์มด้วยนะครับ โจทย์บอกว่าให้หากำลังไฟฟ้าของหม้อตุ๋นนะครับ ก็คือว่าตรงนี้นะครับ ทีนี้ไอ้กำลังไฟฟ้าของหม้อตุ๋นก็อยู่ในนี้ก็คือ P นะครับ เท่ากับ I คูณ V นะครับ สูตรของมันก็คือ P เท่ากับ I คูณ V นะ แต่ทีนี้เนี่ย โจทย์ให้ค่า R มา ห้าสิบ เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยน เปลี่ยน V เป็น I เปลี่ยน V เป็น ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็น I คูณ R ก็จะได้ I ยกกำลังสอง แล้วก็คูณกับ R นะฮะ ซึ่ง ไอ อาร์ ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้ก็คือ ห้าสิบ นะครับ ก็แทนลงไปเลย เพราะนั้นเราก็จะเหลือแต่ I ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็มาหาค่า I นะฮะ ตัว I ตัวนี้ นะ มาตรงนี้เลยแล้วกัน ตัว I ตัวนี้ I เท่ากับ V ส่วนด้วย R นะ แต่ว่าไอ้ V ตัวนี้ก็คือ V ที่ออกมาจากหม้อแปลงก็คือ วี สอง นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น วี สอง แล้วก็ อี อาร์ ตัวล่างเนี่ยก็คืออความต้านทานฝั่งขวามือทั้งหมดเลยนะครับ ค่า R ตัวนี้นะ R ตัวล่าง ตรงนี้นะครับ R ตัวนี้ก็คือความต้านทานรวมฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้นไอ้ค่า R ตัวนี้ก็คือเท่าไหร่ ห้าสิบ ไอ้ห้าตัวนี้แล้วก็ ห้าสิบ โอห์มตัวนี้ นั่นก็จะเป็น ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ วี สอง นะ วี สอง แล้วก็มาหา เราก็มาหา วี สอง จาก นะหา วี สอง จาก วี สอง ส่วน วี หนึ่ง นะเท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง ก็คือสูตรของหม้อแปลงนะครับ วี สอง ก็คือ V ที่แปลงออกมาจากหม้อแปลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นได้ วี สอง เท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง แล้วคูณด้วย วี หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นได้ ไอ้ วี สอง ก็คือ เอ็น สอง นะโจทย์ให้ เอ็น สอง มา หนึ่งร้อย รอบนะครับ แล้วก็ เอ็น หนึ่ง มา สองร้อย รอบ แล้วก็ วี หนึ่ง มา สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็เอามาตัดกัน ตรงนี้ตัดตรงนี้ได้ สอง นะครับ แล้วก็ข้างบน สองร้อยยี่สิบ หาร สอง ก็จะเหลือ เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบ ครับ นะทีนี้เอา หนึ่งร้อยสิบ ไปแทนที่สมการสีแดงด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ หารด้วย ห้าสิบห้า ก็จะได้ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่าได้ i เป็น สอง เราก็เอา i ที่เป็น สอง เนี่ยไปแทนในสมการสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขีดนะครับ เราก็จะได้ว่า p เท่ากับ i กำลังสอง แล้วก็คูณ ห้าสิบ ก็จะเป็น สอง ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็คูณด้วย ห้าสิบ สอง ยกกำลังสองได้ สี่ นะครับ สี่ คูณ ห้าสิบ ก็จะได้ สองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ p เท่ากับ สองร้อย วัตต์นะครับ ก็จบครับสำหรับข้อนี้โอเคครับ